ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากจะให้ติดตามกันเสียงลับศิลปินตัวแม่
ค่ะ ค่ะ
คุณตู่นันทิดา เรียกว่าที่รายการ Hidden Singer Thailand Season 2 เนี่ยนะคะ
ค่ะ Hidden Singer Thailand นะคะเสียงลับจับไมค์ซีซั่น2ค่ะได้จบลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะผู้ได้แชมป์คนที่2ของประเทศไทยนะคะเสียงลับของพี่ตู่นั่นเองเป็นสาววัย 40 ปีคุณกบสิบเอกหญิงวชิราพรบุญมากนะคะก็คว้ารางวัลที่ 1ได้1ล้านบาทเลยเพลงของพี่ตู่คุณกบก็นำมาร้องใน
อืม
final ก็คือเพลงป่านนี้นะคะเสียงเหมือนต้นฉบับมากคนดูก็เลยโหวตและเทคะแนนให้เป็นที่1เลยนะคะจริงๆ final เนี่ยพี่ตู่เนี่ยฝากแหวนแล้วก็กำไลข้อมือที่รักมากแล้วก็ให้อันนี้
อุ้ยเสียงเหมือน
เหมือนมากไปอ่ะ
จริงๆ เสียงเหมือนมาก
เป็นคนเดียวกันไปเลยดีกว่าทีมงานนี้ก็มอบนะคะของเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะเธอถือว่าเป็นของขลังเลยทีเดียวคุณกบบอกว่าพี่ตู่เนี่ยเป็นศิลปินในดวงใจฝึกเรียนเสียงมา10 ปีแล้วแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะได้แชมป์แต่ว่าก็ได้แชมป์นะคะไปครองเลย ฟังสักนิดนึงค่ะ
คอยหาทุกเวลาเมื่อเธอร่างไกล
เนาะเหมือนมากขนลุก
ยังคอยและยังรู้สึกคิดถึงและห่วงใย จะทำยังไง
คือถ้ามีงานแล้ววันไหนพี่ตู่
ให้เธอรับ
พี่ตู่
ป่วยไปไม่ได้นี่ไปร้องแทนไม่มีใครรู้เลยนะ
ใช่ให้พี่ตู่ลิปซิงค์อย่างเดียว
โอ้โห
ป่านนี้จะเป็นอย่างไร
เสียงแบบทั้ง
ชอบความพยายามเนาะ10
จะมีใคร
ปีฝึก
ดูแ
เรียน
ฝนแสดง
ลหรือ
แบบ
ว่ารักคุณตู่
เปล่
ใช
มาก
า
่โอ้โหว่าต้องเป็นแฟนคลับกันเหนียวแน่นอ่ะ
ป่านนี้ คงจะนอนหนาว
พี่ตู่ถึงเอาของมามอบให้ด้วยอ่ะ
ป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยปลอบที
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยโหวตให้กบนะคะ ตู่ในตู้เย็นนะคะ ได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็ ตื้นตัน <laughs> พูดอะไรไม่ออกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของที่พี่ตู่ให้มาคือกำลังใจที่สุดเลยนะคะสำหรับ การร้องเพลงในรอบนี้นะคะ
พี่กบเนี่ยก็ถือว่าเหมือนที่สุดจริง ๆเหมือนแบบ
ใช่
โอ้เกินไปอะนะครับแล้วจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยก็เกินเลยไปมากกว่าเดิมอีกนะครับก็จนมาถึงการชนะวันนี้แหละก็เหมาะสมกับตำแหน่งของพี่เขาแล้วล่ะครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า
อืม ก็ต้องให้เขาจริงๆครับ
เพราะมาก
ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้
เผลอๆคุณตู่นันทิดาดูอยู่บ้านเนี่ยอาจจะต้องหันมาดูเอ๊ะเรา
คงจะนอนหนาว ป่านนี้
ร้องออกรายการนี้
คงจะเงียบ
หรือยังไงเอ๊ะไม่ใช่เรานี่นะ
เอาไว้
ฝากเดือนและดาว
เหมือนมาก
บอกว่าฉันยังห่วงเธอ
แล้วก็ไม่ได้ง่ายอ่ะเพลงพี่ตู่อ่ะต้องใช้พลัง
ใช่
ครับ
เยอะเลย
คือไม่ใช่